แบบนอนหรือแบบตั้ง
เอาแบบตั้ง
แบบตั้งเดี๋ยว
ใหญ่เกิน
น้ำมัน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวนะดูวิธีจุดเทียนก่อนครับเดี๋ยว แป๊บนึง เดี๋ยวมาม่าเราก็เสร็จแล้ว นี่ใครครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ทำอะไรนะ ภาษาทำอะไร
ได้กินเลยนะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มาผัดมาม่ากับเทียนเครื่องเกาครับแต่เป็นมาม่าเกาหลี ครับในช่อง วุฒิชุมแพ channel นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
เทียนจุด
นี่ครับนี่เทียน
แค่6อันดูนะครับว่าจะสุกหรือเปล่า
ถ้าไม่สุกอ่ะ มาปุ๊บบูม
อุ้ยหกอันเหรอ มันไม่สุก
ถ้ามันไม่สุกก็เอามันน้ำมาก็ใส่ไฟแล้วก็จะไฟอันนั้นขึ้นมา
เดี๋ยวพอปิ้งเดียว ปิ้งเดียว สุก
เสร็จเรียบร้อยทันตาเลย
ใช่ไหมเมษา ปิ้งเดียว
เสร็จเรียบร้อย
ใส่ไข่สองฟอง
2 บาท
เรา
เราเรียนเราเอา2 บาทแล้วก็กลายเป็น5 บาทก็ซื้อของกิน ใช่5
เอาเทียนมาเกิดมาด้วยเอา
มันเหลือ
Happy birthday to ครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่คือมาม่าเขาก็เตรียมไว้ครับเดี๋ยว จะผัดด้วยครับบัดนี้ เดี๋ยวไป ใส่น้ำร้อนก่อนไป
ไป
น้ำร้อนก่อน
สุกแล้วสุกแล้วน้ำสุกแล้ว
ลวกให้มันเส้นมันสุกเลยครับ นี่มัน อันนี้มาม่าเกาหลีนะครับเนี่ย อันนี้ก็นี่ฮะไม่โฆษณาหรอกครับ หาเลยปิดเลยปิดก่อนครับเดี๋ยว เป็นมาม่าแล้ว ที่เราเตรียมไว้นะเตรียมไว้นะเตรียมไว้ผัดนะครับ เดี๋ยวก่อนน้ำร้อน น้ำจะเป็นแบบนี้ครับนี่มีเส้นใช้กับเส้นเกาหลีครับใช่ไหมเส้นเกาหลีใช่ ลอง มีไข่นะครับใส่ไข่ ใส่ไข่ไปเลย เก็บครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะใส่เครื่องปรุงนะ เผ็ดนะเนี่ย
กินได้ไหม
เผ็ดไหมไม่เผ็ดเท่าไหร่ไม่เผ็ดนะ
ใส่อะไร
แล้วเครื่องปรุงมาม่ามา
น้ำมัน
แล้วใส่ก่อน
ไม่ก็ไม่ดู
อันนี้ปิดก่อน
ครับ
เดี๋ยวยังกล่องไม่ใกล้กันเลย
เขาก็ดูไงเขาดูเลย โอ้ยน้ำเลย
ใส่น้ำมันด้วย เผ็ดไหมเนี่ย
น่าจะเผ็ดอยู่
ไม่เผ็ดหรอกมั้ง
ได้ค่ะเอาไฟแช็กจุด
เราทำไง จุดเทียนผัดมาม่า คอนเทนต์เรานี้จุดเทียนผัดมาม่า2 EP เลย2 EP เลยร้อนร้อน วันนี้มีแต่นะ
ผัด
แล้วใส่
ผัดก่อนค่อยใส่ไข่หรือเปล่า
ใส่เลยผัดเลย นะ เดี๋ยวจุดไฟก่อนจุดไฟก่อน
ไปดูกันจุดไฟกันเลย ไม่ติดค่ะเดี๋ยวเอาไฟใส่ไม่อยู่เนี่ย
ใช่ตอนนี้ต้องถ้าจะกินต้องล้างมือก่อนนะ เดี๋ยวเราก็ไปใส่อย่างนี้ไม่ใช่กระทะ เอาน้ำมันด้วยน้ำมัน นิดนึง แล้วก็ใส่นี่นะ
ท่านผู้ชม
ไม่ใส่
ปัง
อันนี้ทุกบ้านเนี่ยเลย ทุกบ้านที่กันนึงว่า มันคืออยู่ในบ้านเลยครับมันเลยไปใส่เลย นี่อยู่กับครอบครัว โอ้ยถือมามือไม่ดำเลยอะ เห็นไหม มันคือบรรยากาศที่ในบ้านนะครับ บ้านของเราเพราะว่าผมไม่อยู่ในบ้านครับตอนนี้ มันจะต้องมาพักผ่อนเอามา ผัดมาม่านะครับรอบ EP 2นี่มาม่าเกาหลีนะครับ เดี๋ยวดูใส่เทียนนะครับ EP 2ครับ จักถูกบ่ถูก เดี๋ยวทุกคนต้องได้กินครับผม
อีก 2 ปีครับ
ลูกครึ่ง เป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งไทยกับลาว
ลูกครึ่งไทยกับลาวไหม โอ้ยน้อง เดี๋ยวใส่น้ำมันยัง
ใส่แล้ว
เอามา จะใส่
ทำไม
ไปเลย ร้อนยัง
ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องเอาไฟใส่
ไม่ต้องมาใส่ ร้อนเลย
ใส่ไหน
ใส่เลย ใส่เลย ดูคนไป คนไป กล้องปิดเอง
นิดหน่อยน่าจะไม่ติดนะ
ดูเคยไปทำมาม่า ดูหน้าแคมปิ้งเนาะ
ใช่ หน้าแคมปิ้งจัง
ไม้ ไม้ ไม่ใช่ใบไม้ ไม้ เอาไม้มา
เดี๋ยวอิดตั้งดีๆ ก่อน
นี่ ดูครับ มีเทียน นี่มาม่าที่เราทำเสร็จนะครับ
โอ้ my god
น่ากิน
เชิญ เชิญเชิญ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
กดไลค์
วุฒิชุมแพ channel นะครับผม
คลิปหน้าจะได้ไปเที่ยวอยู่
เดี๋ยวกินแล้วว่ะ
16 16
ทนไม่ไหวแล้ว
กุมภาพันธ์นี่แหละใช่ไหมอ่ะ
ไปทาง
จะเหยียบ
อ่ะ เมษากินไหมอ่ะ เราลองเมษากินก่อนครับ
สุกแล้วครับ สุกแล้ว
เส้นหนึ่ง
ไม่ไปหาน้ำแน่นอนเลย
ใช่
มันจะเผ็ดไหม เมษา
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ โอ้ย อร่อย
อร่อยแต่เผ็ด เมษาบอกใช่ไหม
เราเก็บไหมพ่อมึงเนี่ย
พ่อไหมพ่อ
มันมีเปลือกไข่ด้วย
เดี๋ยวอร่อยไหม เดี๋ยวดูก่อน เอาเมษากินด้วย อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บป่ะ
เผ็ดไหม
แซ่บ
เผ็ดไหม
ตะ ตะ เดี๋ยวพ่อมึงถามอะ
แซ่บป่ะ
แซ่บครับ
อือหือ อยู่ดีก็ร้อนคอ
ก็ร้อนคอเหมือนกัน
วันนี้เรามาถ่ายผัดมาม่าอีกแล้วเนาะ
ต่อไปน่าจะเป็นผัดมาม่าเหมือนเดิมแต่เพิ่มไปอีกนิดนึง คลิป
เอาไปเปลี่ยนเป็นเมนูอื่น
ที่ไม่ใช่มาม่า
ให้มีตังค์ก่อนดีกว่า
หรือไม่ก็แบบคอนเทนต์อื่น
เห็นไหม
ต้มไข่
พ่อลองดู
อร่อย เยี่ยม แซ่บ
เผ็ดใช่ไหมเนี่ย
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ด
อร่อย ไม่เผ็ด
แต่ด้วยเผ็ด อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
แซ่บ
แซ่บ ไม่เผ็ด
ใช่ ไม่เผ็ด
เส้นมันใหญ่อะพ่อ เส้นมันใหญ่ มันก็เลยนุ่มๆ
เส้นมันเล็ก มันเส้นมันใหญ่ไง
เส้นใหญ่เหมือนสปาเกตตี้อะ
EP 1 เมษายังไม่ได้มากินเลย อร่อยเลย
เมษากินเผ็ดไม่ได้ ใช่ไหม กินเผ็ดได้ปะ
แต่มันอร่อยใช่ไหม
EP 1เราทำเผ็ดเกินไป
ใช่เผ็ดจริง แต่นี้ EP นี้บอกเลยสดชื่นอร่อยธรรมดา ผักตายผัด
กับ
ใช่
เดี๋ยวจะต่อ EP 3
วันนี้ปิดคลิปก่อนปิดคลิปยัง
ขออนุญาต ปิดคลิปกินให้อิ่ม
ปิดคลิป
คลิปนะอ่ะ
เจอกันวันพรุ่งนี้
ปิดคลิป
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับวันนี้